แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยักษ์ติชวาในบันทึกอยุธยานะยักษ์ติชวานี่อาจารย์นิธิเอี่ยมศรีวงศ์สันนิษฐานว่ามักกะซาพวกบุกิจที่สุลาเวสี
ครับ
ในยุคนั้นที่ขึ้นมาเผาทำลายเมืองพัทลุงที่วัดพระโคไป เมืองพัทลุงที่เขียนบางแก้วรวมถึงเมืองนครศรีธรรมราชคราวนี้พอโดนเผาทำลายก็จะกวาดต้อนผู้คนแล้วก็เผาทำลายเมือง
อืม
นะคราวนี้อยุธยาก็เลยใช้วิธีว่ายกพื้นดินตรงนี้ให้กับศาสนาก็คือพระราชทานที่เรียกว่าพระราชทานที่กัลปนานะให้กับศาสนาพื้นที่ที่พระราชทานตรงนี้ก็คือตั้งแต่เขาพระบาทเชียรใหญ่รอยต่อระหว่างอำเภอหัวไทรกับเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชก็อยู่บนแนวเดียวกับสันทรายนี้นะแล้วก็ลากยาวไปจนถึงเขาตังกวนที่สงขลาแล้วก็เขียนเป็นแผนภาพว่ามีวัดอยู่69วัดมีเมือง2เมืองคือเมืองพังยางกับเมืองสทิงพระ
ครับ
อันนี้ราชการอะไรนะคะเจ้า
แผ่นดินพระนารายณ์เลย
โอ้
ทีนี้คนที่ศึกษาแผนภาพฉบับนี้เนี่ยคนที่เจอท่านแรกก็อาจารย์มานิตที่ว่าอีกนะคนที่มาศึกษาต่อก็คือท่านศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์
อ่า
ครับ
ก็เขียนรายงานวิจัยออกมาเล่มหนึ่งก็คือพระพุทธศาสนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาฝั่งตะวันออกข้อสันนิษฐานของอาจารย์ชัยวุฒิก็คือแผนที่ฉบับนี้เป็นแผนที่ที่หลวงพ่อทวดเดินสำรวจเพื่อประกาศเขตว่าเขตนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์พระราชทานให้กับ
อืม
วัดพระโค
นี่ก็ความรู้ใหม่
ปกครองดูแลคณะสงฆ์พื้นที่แถบนี้โดยมีหลวงปู่ทวดเป็น
อ่า
เหมือนเจ้าคณะ
เจ้าคณะที่ดูแลวัด69วัดแล้วก็บ้านเมืองทั้งหมดแถบนี้
อืม